ำเนาะ อ๋อ งูใหญ่นี่ก็คือหกศอบ โอ้เนาะสบายดีพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน สำหรับวันนี้เราก็จะเข้าให้เนาะ เราเข้าให้ก็คือเราเข้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว พอเท่านี่แหละเราไปกับเมียเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่แต่ไปติดตามเบิ่งติดตามชมกับเราได้ยาวๆเลย หรือว่าเป็นจังใดในมื้อนี้การเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี
นี่จะเป็นภรรยา เจียกับพา อ๋องูใหญ่อีหลี ชาวบ้านเขา ปะบอนตอไม้นี่แหละนี่ คู่เทื่อเขาไปให้เขาอันนี้แหละสถานที่บอนเขาพักผ่อน เวลาเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็สินั่งพักผ่อนบ่นี้เพราะว่า ตอนนี้ไปหาบ้านก็ไกลเติบตอนนี้ไปหาไร่ไร่ก็ไกล อันนี้บ่อนพักผ่อนนี่แหละ ชาวบ้านกำลังย่างไปให้นี่แหละ สามสี่คน ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ โอ้เอื้อยนี่แล้วบ่ถือกระพาจังไดบ่ถือเอื้อย ฮะ
<laughs> แจกกระสอบ
เออแจกกระสอบเนาะ
เออ
นี่ นี่สถานที่บ่อนพักผ่อนนี่แหละ อ่อนอีก ยาย คุณยายมาน้ำลัง <laughs> เออ
คุณยาย เจ็บขาเจ็บแข้ง
เออ <laughs> นี่ เฮาย่างไปก็พอดีฮอดไร่เขาชาวบ้าน แต่ให้พ่อเฒ่ากับพูนอยู่เทิงยังบ่ทันฮอดวันนี้ก็มีท่าน้ำเนาะ กึกเลยเฮาย่างไปตามไร่เขานี่แหละ โอ้นอยู่เทิงไร่พ่อเฒ่า บรรยากาศตอนเช้าทุกคน นี่ พ่อเฒ่าห่อเอาไว้อัน บ่นี้ก็คือหกสอบ เขาเจ๊ยังบ่ทันเบิด ตอนนี้พอดีฮอดไร่พ่อเฒ่า เขางามอีหลีทุกคน โอ้ เขาเฮ็ดบอนเหยียบเขานี่แหละ เมื่อก่อนนี่บอนนี้แหละเขาเหยียบจะหน่อยสิย้ายไปเทิงอีก
มองเอาจอ
แตนอา อันน้อยก็เป็นจรวลีโบน
โอ้นบ้านเฮา
เติมเยอะจริง
ไกลเติบประมาณสามหลักแต่ให้นี่ไปหาบาท
มือนี่มือจิบลาเสดอกบังดองชิวะ
เฮาก็เริ่มเกี่ยวแต่นี่แหละขึ้นไป กองเข้าในที่ขนาดเพราะว่าอัน เขางาม นะ เฮาเกี่ยวเมื่อกี้ก็ลายเติบนี่ มีแต่จะเกียมขุดบ่อนนั่นแหละ จะน่อยสิเหยียบเอา เข้านี่งามอีหลี ให้พ่อเฒ่า นี่ บ่อนเฮาเอาไว้ตดเขากะที เพราะว่าเขางาม
Gak.
สิเอา เครื่องประกอบตัวนี้ย้ายไปอยู่เทิงไปเฮ็ดบ่อนเทิงนี่ล่ะ เอาแผ่บัดแล้วก็มีหลักนำ อันนี้แหละป้องกันแดด เวลาเราเหยียบเขา
Dong lo coba. Dunia aku lo arau mi padoh dunia dui at.
Lúc phải chắc. Em ơn răng cả đọc hạt. Gah ni.
ใส่ผ้าบัด เฮามุงผ้าใบเรียบร้อย ปูเอาตัวนี้แหละ ตัวเฮาเหยียบ
Grau, hay
Kan cho kayu. Ini dah keluar mah aku gelagak sih. Gre isa. Ya ai. Nang kami ai. Ya. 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 Nang tong kami mira yor ka. Jarau nya anu kan tau mau.
เฮากูเอาอันนั้นเขาคือใกล้จะแล้วเนาะ นี่ทางนี้แล้วยังบ่นี้ หลังจากเอาแล้วก็มีแต่เหยียบเอา
มีหนังใหม่ bóng đồ như vừa bằng tử lệ như crack vừa nó
เออพี่น้องทุกคน มันตั้งใจถ่ายทีน วิถีชีวิต
là là về cận thu đi cận thu mình điên cả ta thu
มันแบบนี้อ่ะ ดังอ่ะ คือกันดังอ่ะ
Nah. Nah.
บากอยู่ ดังอ่ะ
ไปจูปนจูหยุด เฮ้ยเป็นเลยหลับ Nó với cái binh tình bạo nó là cái tầng đó mà cái tay chiêu có vật nó chọc rồi như rèn.
ลายทุกคน ได้ประมาณอยู่สองสอบนี่ละสามสอบ นี่ เฮาพัดเอา เพื่อให้อันโต ขี้เหงื่อมันปลิว สบาย แล้วไอ้บัดนี้ ตั้งแต่เกียมพัด ตอนนี้เวลาก็คือเที่ยงประมาณ สิบสองโมง พักกินข้าว นี่แหละ กินแจ่วพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาหาร อาหารเอามาจากบ้าน ข้าวนี่บ่ได้ปนมันเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆ ให้ปอเฒ่ากับอัน อายเคยเนาะ มามาพี่น้องทุกคน มากินข้าวนำกันกินข้าวเที่ยงนี่แหละ พอเฒ่าเรายังทันกินข้าว เราพัดข้าวให้มันงาม อันบ่เฮามาซอยเกี่ยวข้าวเพิ่นเฮาสิบ่ได้กินข้าว เพราะว่าบ่าวเปือกก็บ่ได้เฮ็ดไร่ เฮ็ดแต่สวนมัน อยู่เทิงภูพุ่นแหละ อันนี้จะเป็นอัน ตำยอดมักอึแล้วก็มีอัน ซีนแห้งอันซีนเม่น เม่นหรือว่าเม่น
ติดไฟเป่าจะ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ กำลังพัดนี่แหละ พัดเอาตัวมันลีบออก เนาะ ผลงานมื้อนี้ก็คืออัน ในกระพาสาม ก็มีอยู่ในซอบอีกพอดีสองซอบ เฮารวมทั้งหมดก็ได้อยู่อันสามซอบปลายนี่แหละพอดีเบิด เมียกับเอื้อยไผ พัด หลังจากนี้ก็สิได้กลับนี่แหละ บรรยากาศ ยามแลงประมาณสี่โมง นะ เขี่ยเมือของเฮาก็คือกระพาสีขาวนี่แหละ สิเจเอา นี่ ทางลุ่มพุ่นก็จะเป็นข้าวเจ้ายังบ่ทันสุก ตอนนี้ก็สิกลับบ้านนี่แหละ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงอยู่นี่เลยต้องขอบอกขอบใจ พ่อแม่พี่น้องผู้คอยติดตามรับชมและก็คอยให้กำลังใจให้บ่าวเปือกเนาะ แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจ